ภายในไม่กี่ชั่วโมงสองเมตร น้ำขึ้นสองเมตร ไอ้ที่นี่ถ้าทำไปทำมานะปุ้มเดียว น้ำสองเมตรนะ ก็จะทำยังไง คนจะอยู่ที่ไหน ดังนั้นมันด่วนที่สุดทำคืนนี้เลย อันนี้ <laughs> ก็ เสริมที่ที่ที่กล่าวเมื่อตะกี้ อันนี้ถ้า ถ้าใครมีความคิดอะไรก็ ก็แจ้งมา จะได้ช่วยกันทำจะได้รับรู้กันพร้อมกัน
คือตอนนี้ ที่วันนั้นที่มีพระราชกระแสท่านนายกด้วย ก็อยากจะทราบว่าความ